สวัสดีค่ะ อาจารย์เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะอยากนะคะจะสอนนะคะนะติวเตอร์นะคะติวเตอร์สำหรับไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับใครที่อยากนะคะดูไพ่ยิปซีนะคะนะวันนี้จะมาสอนนะคะนะ วันนี้จะมาในรั้วมหาลัยเลยนะคะสำหรับไพ่ยิปซีนะคะอ่า จะสอนแบบง่ายๆ ไพ่ยิปซีนะคะหนึ่งสำรับจะมีเจ็ดสิบแปดใบนะคะนะหนึ่งสำรับจะมีเจ็ดสิบแปดใบนะคะและจะแบ่งย่อยๆนะคะสำรับเนี้ย นะคะจะแบ่งย่อยๆเป็น สอง สองส่วนนะคะสองส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งจะเป็นไพ่ชุดใหญ่ นะคะ ไพ่ชุดใหญ่นะคะจะมียี่สิบสองใบ นะและก็จะมีไพ่ชุดเล็กนะคะห้าสิบหกใบนะคะนะอ่าและอิทธิพลของไพ่ชุดใหญ่นะคะจะมากกว่าไพ่ชุดเล็กนั่นเองนะอ่า และ สองส่วนที่แบ่งแยกนะอ่า มันจะเป็นในหนึ่งสำรับนะคะที่รวมกันนะไม่งงไม่งงนะคะ มา เดี๋ยวขอ จัดเรียงไพ่นะคะ ในหนึ่งสำรับนี้นะคะเจ็ดสิบแปดใบ สัญลักษณ์ของไพ่นะคะก็จะมี สี่แบบด้วยกันนะคะจะมีถ้วยนะคะมีเหรียญนะคะแล้วก็มีดาบนะคะมีไม้เท้านะคะอ่าถ้วยเหรียญดาบไม้เท้านะคะ อ่า แล้วก็จะต่อด้วย ไพ่ที่เป็นบุคคลนะคะจะมีไพ่ที่เป็นบุคคลไพ่บุคคลจะเป็น เด็กอัศวินราชนีนะคะแล้วก็ราชานะคะหรือคิงนั่นเองนะ อันนี้จะแบ่งไพ่ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่จะเรียกว่า Minor Arcana ชุด ชุดเล็กจะเรียกเออชุดใหญ่จะเรียก Major Arcana ชุดเล็กจะเรียก Minor Arcana นั่นเองนะ เดี๋ยวขอ แยก ไพ่ให้ก่อนนะคะ อืม วันนี้จะขอสอนในเรื่องของชุดใหญ่ก่อนนะคะ ชุดใหญ่ยี่สิบสองใบนะ ชุดใหญ่นะ เดี๋ยวแยกไพ่ให้นะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะนะ คอร์สนี้เอาเรียนแบบชุดใหญ่ไปก่อนเนาะชุดใหญ่ก็คือยี่สิบสองใบ คอร์สหน้าค่อยไปชุดเล็กห้าสิบหกใบนะคะห้าสิบหกใบนะ มา ไพ่ชุดใหญ่นะคะ นะ จะบอกว่าไพ่ชุดใหญ่นะคะเดี๋ยวจะเรียงให้ดูนะใบแรก ใบแรกคือไพ่ The Fool นะคะหมายเลขที่หนึ่งคือไพ่ The Fool นะคะ นะ ไพ่ The Fool เดินทางนะคะผจญภัยนะไพ่ The Fool คือไพ่ใบแรกหมายเลขที่หนึ่งนะคะคือหมายเลขศูนย์นะหมายเลขศูนย์ไพ่ The Fool นะคะ หมายเลขศูนย์คือไพ่ The Fool หมายเลขที่หนึ่งคือ The Magician ค่ะ The Magician คือ ไพ่ ที่ถือคทานะคะเป็นไพ่เวทมนต์นะคะอ่าปราดเปรื่องการเจรจานะ หมายเลขที่สองเออหมายเลขที่สองคือ The High Priestess ค่ะ นะคะเป็นไพ่นักบวชหญิงนะเป็นไพ่ราชินีจันทร์นั่นเองนะคะอ่านักบวชหญิงนะคะ ไพ่หมายเลขที่สามก็คือเป็นแม่ของนักบวชหญิงนะคะ อ่า เป็นแม่ของนักบวชหญิง นะ นะคะ The Empress นะคะ The Empress คือเป็นแม่ของไพ่นักบวชหญิงก็คือหมายเลขที่สามนะคะหมายเลขที่สามนะคะ หมายเลขที่สี่นะคะ หมายเลขที่สี่จะเป็น The Emperor หมายเลขสี่จะเป็น The Emperor จะเป็นจักรพรรดิ จักรพรรดินะคะ อันนี้เราไม่ได้เรียงไพ่ไว้ให้คุณก่อนหน้านี้นะ แน่ หมายเลขสี่จะเป็น The Emperor นะคะจะเป็นจักรพรรดิจะเป็น ซูสนะคะเป็นมหาเทพที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือไพ่ใบนี้เองนะคะนะที่ขึ้นนะคะขึ้นครองบัลลังก์นะคะและก็แย่งชิงบัลลังก์มาจากพ่อของเขานั่นเองนะ ซึ่งพ่อของเขาก็คือหมายเลขเก้านะคะหมายเลขเก้านะนี่หมายเลขสี่นะ อันนี้เราอยู่ใน หมวดไพ่ Major Arcana นะคะ ชุดใหญ่ ยี่สิบสอง ใบนะคะ อืม อันนี้หมายเลขที่สี่ หมายเลขที่ห้า The Hierophant นะคะ ไพ่พระสังฆราช ไพ่พระสังฆราชหมายเลขที่ห้านะ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้ แน่นอน ใครที่ได้แฟนที่เป็นไพ่ใบนี้นะคะ เขารักครอบครัวค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยสวีทหรือหวาน เขาจะอยู่แบบคนแก่ อยู่แบบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล รักเรา รักคนในครอบครัวเรานะคะ ช่วยเหลือทุกคน แบ่งปันจิตใจดี นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรกัน หรือไม่ค่อยได้นอนด้วยกันนั่นเองนะ อืม ต่อไปจะเป็นไพ่หมายเลขหก ไพ่หมายเลขหกนะคะ The Lover ไปไหนแล้ว The Lover หมายเลขหก The Lover นะคะ ไพ่หมายเลขหก The Lover นี่ ไพ่หมายเลขหกคือ The Lover นะคะ ใครได้ไพ่ใบนี้ไปนะ มีเกณฑ์เจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะคะ เรารักเขาเขารักเรานะคะ The Lover นะ อ่า เป็นไพ่ที่ ถ้าคนมีคู่ก็ให้ระวัง เพราะคุณจะถูกอกถูกใจต้องตาต้องใจใครก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์การต้องตาต้องใจนะ หมายเลขเจ็ด The Chariot ค่ะ ใครได้ไพ่ใบนี้ไปนะคะ นะ ต้องมีวิริยะอุตสาหะนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ อ่า อาจจะได้เป็นข้าราชการนะคะ ไปสอบแข่งขันตำรวจการแข่งแย่งชิงดีในช่วงนี้นะคะ เกณฑ์การได้ออกรถเดินทางนะคะ รถม้าเห็นไหมมีสปริงด้วย จะมีสปริงนะคะ สีดำสีขาวจะเป็นรถม้าออกศึกนะ ออกเดินทาง จะออกเดินทางบ่อยนะ ในช่วงนี้นะ ถ้าใครได้หมายเลขนี้นะคะ ต่อไปหมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปดเป็น Strength หมายเลขแปดจะเป็น Strength จะเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ ไพ่ใบใหญ่สองใบนะคะ ที่จะมี Infinity บนหัวก็คือจะมี Strength หมายเลขแปดกับ The Magician หมายเลขหนึ่ง จะมีแค่สองใบนี้ที่มี Infinity บนหัว นะคะ บ่งบอกว่าไม่มีที่สิ้นสุด ความอุดมสมบูรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ นะ คุณเป็นคนเก่ง คุณคนแก่งนะคะ นะ คุณก็เอาอยู่ทุกอย่างนะคะ นะ คุณเป็นหัวเรือเป็นควานช้างนะคะ อำนาจทุกอย่าง คุณก็เป็นคนที่ ครอบครองนะคะ หรือเป็นคนที่ ต้องใช้ความเงียบนะคะ ความขรึมสยบทุกอย่างนะคะ คุณเอาอยู่นะ หมายเลขต่อไปเป็นหมายเลขเก้า เห็นไหม หมายเลขเก้านี่คือเป็นพ่อของ The Emperor นะคะ หมายเลขเก้านะ นี่ หมายเลขเก้า พระฤาษี พระฤาษีนะคะ ตามตำนานนะคะ อ่า เทพซูสนะคะ ซึ่งเป็นลูกนะคะ เอาพ่อไปปล่อยไว้นะคะ ที่เกาะนะคะ เขาไม่ได้ฆ่าพ่อนะ เขาจิตใจดี เขาเอาพ่อไปปล่อยไว้นะคะ พ่อก็เลยต้อง อยู่ในเกาะเดียวดายนะคะ กลายเป็นฤาษีแก่นะคะ อ่า แต่มีวิชาปีกวิเวกอยู่คนเดียวสมถะนะคะ อ่า หมายเลขสิบจะเป็น Wheel of Fortune นะ ใครได้ไพ่ใบนี้แน่นอนเขาชอบบอกว่า ขุมทรัพย์มาแล้ว กล่องสมบัติมาแล้วนะคะ มันก็ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าคุณอาจจะได้หลักทรัพย์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือเหมือนเป็นกงกรรมกงเกวียน ถ้าคุณทำความดีแน่นอนสิ่งดีๆกำลังจะหมุนวนมาหาคุณนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนมาให้กำลังจะเวียนมาบรรจบ แต่ถ้าคุณทำความไม่ดีแน่นอนค่ะ ความไม่ดีก็กำลังมาบรรจบเช่นกัน เพราะถ้าได้ไพ่ใบนี้แน่นอนขอให้คุณรีบทำความดี เพราะความดีสิ่งที่คุณทำมันกำลังจะเกื้อหนุนคุณ มันกำลังจะมาบรรจบคุณนะตอนนี้นั่นเอง มัน มันจะทำให้คุณ มีทรัพย์สิน มีที่ดิน มีอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะ มันหมายถึงว่า อะไรก็ตามแต่ที่คุณทำกำลังจะหมุนมาและคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ อ่า เป็นไพ่กงล้อของโชคชะตานะ เป็นไพ่หมายเลขสิบ มาดูหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ แจตติกนะ หาแจตติกก่อนนะ แจตติกไปไหน แจตติกนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แจตติกนะคะ อ่า แจตติก ไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ เป็นไพ่ นะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรม หมายเลขสิบเอ็ด เป็นไพ่หมายเลขสิบเอ็ด เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม ใครได้ไพ่ใบนี้แน่นอนนะคะ คุณอาจจะเป็นนักบัญชีนะคะ นักการบัญชี เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็น อ่า อะไรนะคะ <laughs> พูดติดอยู่ที่ปาก พูดไม่ออก เออ เป็นทนาย เออ เป็นทนาย เป็นนักบัญชี เป็นผู้ตรวจสอบนะคะ เออ อะไรเข้าตา ทำเกี่ยวกับ อ่า ความละเอียดรอบคอบนะคะ คุณเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ เป็นคนนักวิชาการนะ เป็นคนไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ ข้าราชการ นักวิชาการนะคะ ไพ่หมายเลขสิบเอ็ดนะ แจตติก ใครได้ไพ่ใบนี้แน่นอน ทำอะไรอยู่ก็จะได้รับสิ่งนั้น ได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะ ขึ้นลงขึ้นศาลคุณก็จะต้องทวงยุติธรรม ทวงบัลลังก์ของคุณคืนนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปหมายเลขสิบสองนะคะ ไปไหนแล้ว The Hangman The Hangman หมายเลขสิบสองนะคะ หมายเลขสิบสอง The Hangman ในช่วงนี้นะ ตามตำนานน่ะ The Hangman นะคะ เขาเอาหัวเขานะคะ ห้อยหัวนะคะ เพื่อจะเรียนรู้วิชา เพื่อที่จะศึกษานะคะ คัมภีร์เพื่อจะศึกษา เพราะฉะนั้นเขาเอาหัวไปห้อยนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ เจ็ดวันเจ็ดคืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครได้ไพ่ใบนี้แน่นอนนะคะ เป็นเกณฑ์การทำอะไรก็ต้องรอในช่วงนี้นะคะ อย่าวู่วาม อย่าละโมบโลภมาก มันเป็นช่วงที่จังหวะต้องรอ เป็นช่วงอะไรที่ต้องรอ ถ้าทำธุรกิจนะคะ ถ้าถามว่าในช่วงนี้จะลงทุนได้ไหมแม่ อย่าค่ะ อย่าเพิ่งลงทุน เพราะลงทุนไปก็ยังไม่ได้ผลได้กำไรนะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ต้องแก้นะคะ แก้เคราะห์กรรมนะคะ สิ่งที่เรากระทำหรือช่วงนี้จะสุขภาพร่างกายนะคะ มดลูกท้องน้อยนะคะ ให้ระวังได้เลยไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่ที่ต้องแก้ใบหนึ่งเลยนะคะ อืม และก็จะมีไพ่ที่หนักด้วยที่ต้องแก้เช่นกันนะ อันนี้เป็นหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสามจะเป็นไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทสิบสามไปไหนแล้ว หมายเลขสิบสามนะคะ นะ หมายเลขสิบสาม แป๊บนึงนะคะ หาไพ่เดทก่อน ไพ่เดท ไพ่เดท โอ้ นี่ไง Justice Judgment อ่า นี่หมายเลขสิบสาม สิบสามจะเป็นไพ่เดท ไพ่แห่งความตาย ไพ่แห่งความเปลี่ยนแปลงโยกย้ายฉับพลันทันด่วน ไพ่ที่ต้องเดินทาง จบจากจุดหนึ่งไปยังที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่ อ่า ถ้าทำงานอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนต้องโยกย้ายนะคะ หรือจะต้องได้ที่ใหม่ๆ ได้งานใหม่ๆ ต้องเดินทางต้องออกต้องไป จะได้รับข่าวรับสาร เป็นไพ่ที่ต้องเดินทาง เป็นไพ่ที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงฉับพลันทันด่วนนะคะ นะ ไพ่ใบนี้นะ อ่ะ ถ้าสำหรับคนที่ทำงานนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกถึง อ่า หมอทางการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ปอเต็กตึงมูลนิธินะคะ อ่า เก็บศพ อย่างนี้นะคะ อ่า ได้นะคะ เกี่ยวกับพวกนี้นะคะ ได้พวกเกี่ยวกับความตาย อย่างนี้นะคะ อืม จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้นะ ไพ่เดทนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการต้องออกจากตรงนี้แล้วก็ต้องไปเกิดอีกตรงนี้ หรือเป็นการเกิดใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่ อะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมมาค่ะนะ ไพ่หมายเลขสิบสี่ค่ะ เป็นไพ่ Temperance Temperance นะคะ อ่า นะ หมายถึง อันนี้เป็นไพ่เทพนะคะ เป็นไพ่เทพที่เขามีอารมณ์ มีความอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายนะคะ เพราะว่าแฟนนะคะ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ มหาเทพเป็นคนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เขาเป็นคนที่โมโหร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นใครได้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าอารมณ์แปรปรวน ไม่มีสมาธินะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นไพ่เทพเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ก็จริงๆก็ต้องไปถวายน้ำนะคะ นั่งสมาธิกรรมฐานให้จิตใจสงบบริสุทธิ์หรือให้จิตใจ หนักแน่นนะคะ ไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ อืมนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความไม่แน่นอนนะคะ ความไม่คงที่นะคะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะคะ อ่า มันขึ้นมาอะไรมากระทบเข้าหน่อยก็แปรเปลี่ยนนะ เป็นไพ่หมายเลขสิบสี่นะคะ ไพ่หมายเลขสิบห้านะคะ เป็น Devil นะคะ Devil นี่เป็นไพ่แห่งกับ ยมบาล ยมโลกนะคะ เป็นเกี่ยวกับสิ่งของมึนเมา มัวเมา ลุ่มหลง อบายมุขทุกอย่างเลยนะคะ นารีนะคะ นารีเหล้ายาปลาปิ้งนารีคือเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะนั้นใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่อ่า ราศีมังกรนะคะ ถ้านั้นใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ ถือว่าถ้าคุณทำงานสีเทาจะรุ่ง หุ้นหวยรวยเบอร์นะคะ จะรุ่งจะรวยนะ ปล่อยเงินกู้นะคะ <laughs> จะรวยถ้าใครทำงานสีเทาเป็นพวก นักการเมืองการเมืองทำงานสีเทานะคะ ก็จะรุ่งนะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ไปอ่านะคะ แต่ถ้า ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพหรือการงาน ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ก็แน่นอนช่วงนี้นะคะ อย่าเล่นหนัก อย่ามัวเมานะคะ หุ้นหวยรวยเบอร์ลดได้ให้ลดในช่วงนี้นะ การกินเหล้ากินยาเสพของมึนเมานะคะ ก็ลดได้ให้ลดมีสภาวะแห่งความลุ่มหลงมัวเมาด้วยเช่นกันนะคะ และก็ให้ระวังเรื่องของโรคเพศโรคกามด้วยนะคะนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สิบห้า และก็ไพ่ หมายเลขสิบหกคือเป็นไพ่ที่ไม่มีใครอยากได้เลยนะคะ The Tower ไม่มีใครอยากได้เลย ตึกพัง เป็นไพ่เคราะห์กรรม เคราะห์กรรมกำลังจะมาเยือนแล้ว เป็นไพ่ที่บอกว่า เราเคยทำอะไรไว้เราจะได้รับผลสิ่งนั้นแน่นอน เป็นไพ่เคราะห์กรรม เป็นไพ่เคราะห์ไพ่ซ้ำ ไพ่ต้องอ่า ผิดหวัง นะคะ บริษัทเจ๊ง ย้ายที่ย้ายทาง โดน เลเยอท์ออกนะคะ กระทันนะคะ ฉับพลันทันด่วนนะคะ ได้รับซองขาวนะคะ เป็นไพ่ที่รถพังบ้านเสียนะคะ น้ำรั่วนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นใครได้ไพ่ใบนี้ต้องไปแก้นะคะ เป็นไพ่ที่ต้องแก้นะ แก้ในเรื่องของดวงตกนะคะ ของตัวเองนะคะ อาจจะไปถวายลงศพผ้าขาวห่อศพนะคะ นะ ปล่อยปลานะคะ สองใบนี้นะคะ ถ้าใครได้อะต้องไปแก้นะกับ กับ The Hanged Man น่ะนะกับ The Hanged Man น่ะค่ะไพ่สองใบ ที่ต้องที่ต้องไปแก้นะ The Hanged Man นะคะคนห้อยหัวน่ะเจ็ดวันเจ็ดคืนน่ะเนี่ยจำได้ไหม The Hanged Man กับ The Tower ใครได้ไพ่สองใบเนี้ยต้องไปแก้มีเกณฑ์การต้อง ต้องแก้หรือต้องสะเดาะเคราะห์ของตัวเองทำเองก็ได้นั่งสมาธิเป็นไพ่ใบนี้จริงๆต้องนั่งสมาธินะคะอ่านั่งสมาธิอ่าจำศีลกินเจนะคะทำแต่สิ่งดีๆให้มันลดเคราะห์ลดกรรมของเรานั่นเองนะอ่า นะคะหมายเลขสิบหกเนี่ยไม่ค่อยดีเป็นไพ่เตือนแล้วกันเป็นไพ่ให้คุณต้องระวังนะคะสิบหก หมายเลขสิบเจ็ดค่ะนะ หมายเลขสิบเจ็ดจะเป็น The Star ไหนล่ะ The Star หมายเลขสิบเจ็ดเป็น The Star ค่ะ นะไพ่ The Star นะในช่วงนี้ก็จะมีนะคะมีชื่อเสียง นะคะมีชื่อเสียงนะคะอาจจะโด่งดังอาจจะมี ตัวหอมเนื้อหอมนะคะมีแต่คนเข้าหานะเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ เกี่ยวกับสิ่งดีๆเหมือนกันนะคะอ่าเป็นไพ่เกี่ยวกับสิ่งดีๆในรอบตัวนะคะในช่วงนี้นะอืม ต่อไปหมายเลขสิบแปด The Moon นะคะไพ่ The Moon ก็จะเป็นไพ่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นไพ่ไม่สมอารมณ์นะคะผิดหวังนะคะผิดหวังมันไม่ได้มีความสุขนะคะในช่วงนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับอ่า วิญญาณด้วยเช่นกันอ่ะกับไพ่ Devil นะ Devil ก็เกี่ยวกับวิญญาณด้วยนะเกี่ยวกับวิญญาณนะคะเกี่ยวกับ คนอ่า เล่นของไสยศาสตร์นะคะเช่นกันนะ Devil นะอ่าไปไหนแล้ว Devil อ่ะนะคะ อ่ากับไพ่ใบนี้นะกับไพ่ The Moon อ่ะก็เป็นเกี่ยวกับ วิญญาณเหมือนกันนะคะนี่ Devil เห็นไหม Devil ก็เกี่ยวกับวิญญาณนะคะเกี่ยวกับมนต์ดำของขลังเช่นกันแล้วก็ The Moon ก็เช่นกัน The Moon ก็เกี่ยวกับวิญญาณคนที่ล่วงลับ นะคะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะเช่นกันนะคะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะไพ่ The Moon นะ The Moon หมายเลขสิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นสิบเก้าค่ะสิบเก้าไพ่ The Sun อันนี้เป็นไพ่ที่ใหญ่และที่ดีที่สุดของสำรับเลยไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานทายมาได้เลยนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีเกี่ยวกับเราเป็นสิ่งที่ดีเป็นไพ่รอบด้านนะคะเป็นไพ่ที่ดวงเปิดนะคะดวงเปิดโชคมายศอำนาจชื่อเสียงมาเป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ใครได้แล้วสามารถพูดได้เลยว่าคนนี้ดวงดี นะคะคนนี้ดวงดีนะคะเป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับเลยนะคะของไพ่ทาโร่นะคะหรือไพ่ยิปซีนั่นเองนะคะอืมเป็นไพ่ที่ดวงดีดวงเปิดนะคะไพ่ใบนี้นะอืม เป็นไพ่ของอพอลโลนะคะอพอลโลนะ และก็ยี่สิบนะคะยี่สิบจะเป็น Judgment Judgment นี่คือใครที่รอข่าวสารรอสารหรือรออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะได้รับคำพิพากษาได้รับข่าวดีโชคดีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะใครที่รอนะคุณจะไม่ได้รอแล้วการรอคอยของคุณมันสิ้นสุดลงแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอเป็นสารเป็นหมายเป็นสิ่งดีๆที่คุณรอหรือคาดหวังเนาะอ่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบสุดท้ายยี่สิบเอ็ด The Tower โอ้ไม่ใช่นะคะ The World นะ The World The Tower มันจะเป็นสิบหกอันนี้ The World The World คือหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะเป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะของไพ่ยี่สิบสองใบนะคะชุดใหญ่นะอ่าถ้านับ The Fool ก็จะเป็นยี่สิบสองครบพอดีเพราะ The Fool เป็นหมายเลขศูนย์นะคะทุกคนค่ะนะอันนี้เป็นไพ่ใบสุดท้ายหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ถ้าใครที่อายุเยอะนะคะจะอุดมสมบูรณ์นะคะนะจะมีการอยู่การกินที่ดีขึ้นนะคะเป็นไพ่ที่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ใบสิ้นสุดเหมือนกันสิ้นสุดกับสิ่งดีๆสิ้นสุดกับสิ่งที่คุณได้กระทำไว้เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งดีๆนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่ดีนะคะอ่ะไพ่ชุดใหญ่ยี่สิบเอ็ดชุดนะคะจะเป็นไพ่ที่มีอิทธิพลนะคะมากที่สุดนะคะมากที่สุดเลยนะคะและเราค่อยมาดูนะคะเราค่อยมาดูไพ่ห้าสิบหกชุดนะคะประกอบกับไพ่หลักนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองชุดจะเป็นไพ่หลักของเราเลยนะไพ่หลักของเรานะคะค่อยมาดูไพ่ประกอบนะคะอืมใบแรกจะเป็นคำถามนะคะใบที่สองใบที่สามจะเป็นนะคะไพ่ประกอบหรือความหมายว่าไอ้คำถามที่เราถามไปอ่ะมันจะเกิดขึ้นจริงไหมมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องดูนะคะไพ่คำถามและไพ่ขยายความนะคะหรือไพ่คำตอบด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาสอนไพ่แต้มนะแต้มก็คือหนึ่งถึงสิบแล้วก็ค่อยมาไปไพ่บุคคลแล้วกันนะคะรอบหน้านะคะทุกคนค่ะถ้าใครชอบนะคะหรืออยากเรียนรู้ไพ่แบบง่ายๆนะคะง่ายๆจำง่ายความรู้อัดแน่นนะคะแม่นยำนะคะอ่าติดตามไว้นะเดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์เทวิกานะคะติวเตอร์ไพ่ยิปซีจะมาบอกนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะนะคะถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์ ที อี วี ไอ เค เอ แปด นะคะ